สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โม อมีนา เล่าน้ำตาคลอ แตงโมเข้าฝันในสภาพนี้ โม อมีนา เล่าแตงโมเข้าฝัน เรียกได้ว่าเป็นคนที่สนิทกับดาราสาวแตงโมนิดา และยังคงติดตามคดีอยู่เรื่อยมาสำหรับโม อมีนาที่ล่าสุดนั้นได้เล่าในรายการไทยรัฐทอล์กถึงความเสียใจ และ sixth sense ของตัวเองที่ไม่สามารถใช้กับแตงโมได้ และได้เล่าถึงความฝันที่ฝันถึงแตงโมอย่างละเอียด โดยโม อมีนานั้นเผยว่าหนูเป็นคนมีเซนส์นะ มองเห็นว่าใครจะถึงฆาต แต่ทำไมไม่เห็นของพี่โม เสียใจมากทั้งที่เราเจอกันบ่อยในช่วงต้นปีที่ผ่านมา เคยฝันถึงพี่เขา ฝันว่าหนูไปทำงานที่ไหนก็ไม่ทราบ และเห็นเข้ามาในลุคของหน้าใสๆทำผมเบาๆ ซึ่งเราก็บอกเขาว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ เราชอบพี่เขาในลุคแบบนี้มาก เขาก็มาในลุคแบบนี้ด้วยเลย มายิ้มให้และหนูก็เข้าไปกอดเข้าไปฟัด เหมือนกับสุนัขเห็นเจ้าของ ฟัดจนล้มลงไปเลย อารมณ์พี่โมก็บอกว่าพอแล้วพอแล้ว ก็กอดหอมๆกันอยู่แบบนั้น อารมณ์ในความฝันคือหนูไม่ได้พูดอะไรเลย รู้แค่ว่าหนูคิดถึงอย่างเดียวเท่านั้น ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ